มีแผนล่อลวงผู้ชายไปลอดซุ้มประตูชุมพลหลังย่าโมนะคะ เดินทางกลับบ้านที่โคราชกัน
ไปโคราช
มาจะพาพี่ทามไปลอดประตูอะไร
ประตูจมพลประตูจมพล อยู่แถวย่าโมอยู่ตรงไหนก็อยู่แถวย่าโมแล้วล่ะ
พี่ทามคือเดินออกไปทางนั้นอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ ไปลอดอีกรอบ เจ๊คนนี้น่าสงสารมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
นั่งพักผ่อน
อ้าวโอเค สวัสดีค่ะทุกคน เพชรพลอยนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะกลับบ้านกันที่โคราช แล้วเรามีแผนล่อลวงผู้ชาย ไปลอดซุ้มประตูชุมพลหลังย่าโมนะคะ เอาล่ะ มันถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวจะออกเดินทางกันแล้วนะคะ เดินทางกลับบ้านที่โคราชกัน อาม่าเรากำลังจะไปไหนกัน
ไปโคราช
ไปโคราชเหรออาม่าจะพาพี่ทามไปลอดประตูอะไร
ประตูจมพล
จมปลเหรอ
เออจมพล
เขาชื่อชุมพล ประตูชุมพลประตูชุมพลอยู่ตรงไหน
พลเออ ก็อยู่อยู่แถวย่าโมอยู่ตรงไหนก็อยู่แถวย่าโมแล้วล่ะ
อยู่หลังย่าโม
ย่าโมก็อยู่โคราชไง
โอ้ไปเดี๋ยววันนี้พาไปไหว้ย่าโมนะคะ
โอเค
โอเค แล้วเราก็จะไปหาอะไรกินกันเนาะ พาไปกินกาแฟดีไหม
อ๋อพอแล้ว
อะไรนี่ไงจะเอาไปลง YouTube เลย
อ๋อ
เอ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่รถเบนซ์เอาข้าวหลามมากินด้วยเหรอ
อ๋อรถเบนซ์ข้าวหลามมากินไม่ได้นี่
ไม่ได้
เหรอ
หิว
วันที่สามแล้ววันที่สามก็ไหว้บ้าจัง
เหรอ
อืม
อ๋อไหว้ป้าจังแล้วไหว้ให้ใครอ่ะ
อ้าวไหว้เจ้าที่หรือวะเอ้ย
อ๋อเหรอไหว้เทศกาลไหว้ป้าจังเหรอ
เออไหว้เทศเออเทศกาล
อ๋อ แล้วมาเป็นคนจีนเหรอ
เป็นลาวมั้ง อยู่เมืองไทยก็เป็นลาวเป็นไทยนะ
อ๋อเหรอไหนพูดภาษาจีนได้ไหมอ่ะ
เออ
เอ้า ก็ไม่ใช่คนจีนนะสิ
จะพูดทำไมอ่ะก็รู้อยู่เอาพลอยพูดมาสิเอา พูดมา
อ่า
อาม่า
บอกอะไรดีบอกเนี่ยอาม่าบอกเนี่ย
เออ หาว่าอาม่าไม่งามเด็ก
เอ้า
ไม่เอาก็
เอาอามาอูอูจีบอ
อาม่าแล้วคือติก่อ
ไอ้คือคอหลัก
คือข้อหลักอ่ะ
มามาพูดแล้วมึงตอบดีกว่า
เออ เอาสิ เอามา ให้พี่ทำต่อดีกว่าพี่ทำว่าคนจีนนี่
อามาอูจีบอ
เออ
ฮะ
อูจีบอ
โอ้ตัวอะไรตั้งเจ็ดวังอ่ะเออเจ็ดวังไปเออ
เจ็บบ่วง
คุยอะไรกันวะ อะไรเจ็กอูจี้ว่าอะไรอ่ะ รู้จักแต่เซี่ยงจี้
เงินไง
มีเงินไหม
เงินไงเออ
อ๋อมีเงินไหมเหรอ เนี่ยเราก็เก่งไปอย่างเงี้ย
พักหลังไม่พูดเหรอ
ไม่พลอยพลอยก็พอฟังออกแต่พูดไม่ค่อยได้
น่อใช่ไหม
อืมก็ล่อแต่ภาษาไทยใส่กัน
อาม่าไม่สอนไง เจ๊งหนอซาสีโงรักเฉกป่วยเก้าจับมา
มาแต่ให้เจ็บปึงเจ็บมวยเลยหี
แล้วก็เจียไส้เหรอ
มาเจ็บไส้ก็กินขี้มาไม่เคยพวกมึงกินขี้สักที
อาม่าแหละ
แล้วมันทำผิดนะมาไม่ได้ด่าว่าโง่นะตอนเด็กๆอ่ะ
อ้าว
ไอ้ฉลาด
ฉลาด
มันมันจะโง่ตามปากไงไอ้ฉลาดว่ะ
ต้องตกลงโง่หรือฉลาดความจริงอะ
เรียกมันฉลาด เออฉลาดเรียกแต่ฉลาดนะไม่ได้ด่านะไม่ได้ด่าโง่
ทุกก็เลยเข้าใจว่าตัวเองฉลาดอย่างเงี้ยเหรอ
เนย เดี๋ยวโง่ตามปากอาม่าไงจะด่า ถ้ามันทำผิดอะไรอาม่าจะเตะแล้วตีแล้ว
มาจะตีแล้วตีแล้วก็
เออได้มากเหมือนโดนพลอยโดนเล่นงานแล้วอะตอนเนี้ย
สรุปเราพาม่าไปลอดประตูใช่ไหม
ใช่แล้วมาม่าไปรอดประตูชุมพล
พาม่าไปลอดประตูชุมพล
ได้ค่ะ ตะเดง โอเคพี่ทามเดินเดี๋ยวเดินเข้าประตูไปไหว้ยะโมกัน
นี่ประนี่ประตูอะไรอะครับ
อันนี้ประตูชุมพลค่ะ
อ๋อเป็นทางเข้าเหรอ
ไม่หนูก็ไม่รู้ว่าทางเข้าหรือทางออก พี่ทามคือเดินออกไปทางนั้นอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ เดินออกไปอีกทีหนึ่ง
อ๋อไปซื้อของเหรอ
ใช่ใช่ออกไปซื้อของ คือ หนูไม่รู้ว่านี่คือลอดเข้าหรือลอดออกเอาตรง
เสร็จแล้วเนี่ย
ๆเสร็จแล้ว ปะ
นะจะไปไหนต่อ
เจ๊คนนี้น่าสงสารมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
นั่งพักผ่อน
อ้าวโอเค พี่ทาม พี่ทามน้องจะเล่าอะไรให้ฟัง
ไม่
ฮะ
อะไรนะ
ประตูชุมพลน่ะจริงๆเขามีตำนาน
ถ่ายประตูชุมพลไปด้วยต่อ
หมายถึงตำนานอะไรเหรอ
ถ้าใครที่ได้ลอดประตูชุมพลน่ะจะต้องได้กลับมาอยู่โคราชมาเป็นลูกเขยโคราชนะ
ถ่ายถ่ายไปด้วยถ่ายไปด้วย
เอาเหรอ
ใช่
เมื่อกี้พี่ลอดไฟมา
<laughs> คือพลอยอ่ะไม่รู้ว่าฝั่งไหนคือการลอดเข้าพลอยก็เลยให้พี่ทามลอดไปลอดมาลอดไปลอดมา
อ๋อนึกว่าให้พี่ไปซื้อไอติมกาแฟอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่ ให้ลอดประตู
อ๋อหลอกลวงพี่
แต่ไม่รู้ว่าฝั่งไหนคือลอดเข้าหรือลอดออกไง
อ๋อเมื่อกี้คือหลอกลวง
ใช่หลอกลวงให้มาลอดประตูชุมพลข้างหลังเรา
หลอกล่อล่อลวงใช่ไหม อืม
<laughs> ก็คือจะได้เป็นลูกเขยโคราชแล้วนะ
อือหือ มัน เรื่องจริงปะเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องไปถามคนนี้ดีกว่า
อะไรเอ่ย
ประตูประตูชุมพลถ้าใครมาลอดจะได้จะได้กลับมาอยู่โคราชใช่ไหม
ใช่
เราพี่ทำรอดไปรอดมายัง
รอดไปรอดมาแล้วรอบเห็นเลยข้ามไปข้ามมาไม่ใช่เนี่ย
ใช่ อ่าเดี๋ยวพลอยใส่แมสแล้ว ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ แม่ แม่รู้จักประตูชุมพลเปล่า
เออแต่ก่อนก็ยังไม่เชื่ออะไรพอตอนตอนแต่งงานได้มาอยู่โคราช ได้มาอยู่โคราชก็นึกไปถึงอดีตที่ตอนเป็นเด็ก พ่อทำงานก่อสร้าง
อืม อืม
มาทำงานที่ ในตัวอำเภอเมืองโคราช
อืม
แล้ว พาไปลอดประตูชุมพล
อืม
ตอนนั้นน่าจะอายุประมาณ เจ็ดเจ็ดแปดขวบ
อืม
เจ็ดแปดขวบ
เผลอรอด
ก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ ก็เป็น
แล้ว ลอดเข้าหรือลอดออกมันดูยังไงอะ
ฮะ
ลอดเข้าหรือลอดออกดูยังไงอะคะ
เขาดูจากข้างในข้างในเป็น เขาเรียกอะไรนะ ข้าง
เมืองเหรอเป็นตึก
ใช่ แต่ถ้าได้เข้าประตูแล้วก็ต้องทั้งเข้าทั้งออกอะไรไม่ต้องกลัวว่าจะได้ไปขาเดียว <laughs> เพราะว่าประตูมันมีเข้าแล้วก็เดินกลับมาเที่ยวงานเหมือนเดิมก็เข้าออกทั้งเข้าทั้งออก
อ๋อเหรอ อืม ทั้งเข้าทั้งออก
คือคือประสบการณ์ลอดประตูชุมพล
ใช่โอเค
แล้วก็แล้วก็ผ่านมาจากนั้น แต่งงานตอนอายุยี่สิบเอ็ดเนาะก็ไม่คิดว่าจะมีแฟนเป็นคนโคราชอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่มาถึงปัจจุบันนี้
อืม แฟนแม่เป็นใครเหรอ
แฟนแม่ก็เป็นพ่อของของลูกไง
เป็นซูเปอร์แมน
เป็นซูเปอร์แมนเหรอ
เป็นซูเปอร์แมน
ใช่ครับเป็นซูเปอร์แมน
โอเคค่ะ
ค่ะ
แล้วคือได้รู้ตำนานประตูชุมพลมาก่อนหน้านี้ไหมหรือว่า
ไม่ไม่มารู้ตอนโต
ออกมารู้ตอนโตแล้วเผลอรอด
มารู้ มารู้ตอนที่แต่งงานแล้วมีลูกแล้ว
อ๋อแล้วเพิ่งมานึกขึ้นได้
ว่า ทำไมเรามีแฟนมามีแฟนโคราชแล้วมีคนหลายคนที่พูดเล่ามาว่ารอบประตูชุมพลแล้วจะมีแฟนโคราชนะ
อ๋อ
อืม